โอ้แย่จัดเลย อะไรวะเนี่ย
This is where you prove yourself. Well, not me. Already made up my mind. I'm
คือได้เล่นเป็น offlane เว้ย hero progression ของแอคเท่าไหร่วะ <laughs> แค่สองเองคือไม่ได้เล่นเลย เหี้ย ฮะ อ่า เว้ย อุ้ย
Coming, coming.
ไปทำไม ไกลจัง
Q one, Q one, Q one.
กูเอา carry กูเอา carry
Get him.
เกม
Oh.
เฮ้ย ตีตีตีสวย เฮ้ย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  เป็นเบเซอร์ได้เลยปะวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย อ่า บูทไปเลยแล้วกัน โอ้ชี ไอ้เหี้ยเอ้ย สี่ตัว
Lion bot.
Fuck, bro, no.
โอ้ย โอ้ย
I don't know where is Lion, guys.
เอา เฮ้ยเอ้ย
Nice knowing you.
โอ้ย
Fuck, you want to try mid? I got ulti.
Yeah, yeah. Let's go, let's go.
Got dust? So, oh, we got sentry. Oh, it's okay. We just push.
Yeah, got there.
Okay.
Dire's courier
Vendetta.
หืมเกือบกูแตก ถ้ารอบนี้แตกอีกดิกูจมหนักๆเลยว่ะไอ้เหี้ยโอ้ย
I don't think I'm dying. I don't think I'm dying.
เชี่ ยชิบหายแล้ว
Can fight, can fight, can fight.
เมื่อกี้ถ้าผมแตกไปอะผมจมหนักๆเลยนะเว้ย ได้กลับมาสองตัวก็ยังถือว่าดีเว้ย
Glimpse.
Your bottom tower is under attack. Looks like the end of a beautiful
I'm dead.
โอ้ยเอ้ย
Defend your bottom tower.
โอ้ยเอาเลยเหรอ กิมไม่มี กิมกูดาว มากูบิงก่อนเลย เดี๋ยวจะช้าไป โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Running, coming.
อืม
Nice.
โอ้
Let's go, let's go, let's go.
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยมันมีวอร์ดไปดิ
Left side, yeah.
ไอ้เหี้ยมันมีออฟเสิร์ฟนะเนี่ย
Nice.
Defend your middle tower. I hope you're getting something out of this.
Oh, behind.
ไอ้เหี้ยมันเห็นเลยดิ
Still farming, farming.
Defend your bottom tower.
ยังฟาร์ม อยู่เหรอ โอ้
Hey, uh, take a look at this.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูพลาดเอง
Your bottom tower is falling.
ฮุกสวยๆปัชสวยไอ้เหี้ย skill นี่มึงโอ้ยผมทำอะไรของผมวะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะโอ้
I'm out, I'm out.
Your middle tower is under attack.
โอ้สโมกตรงนี้เลยเหรอระวังแซนคิงนะ
You realize your middle tower is under attack?
Hmm.
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Your bottom tower is under attack.
โอ้โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอีกแล้วโอ้ย
You know,
กูรับไม่ได้กูโดนอีกแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ย สวย สวยว่ะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องมีเราก็ได้นี่ว่ะ โอ้ยเบลอีเดียเลย
Dire structures are fortified.
มึงระวังนะมึงระวังนะ
Here's a fortification from Radiant. The enemy's middle tower has fallen. It was only a matter of time.
โอ้ย ไม่ได้เปิด บี เค บี เอ้ยไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดอ่าเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้เปิดไอ้เบดมิว
Your top tower is under attack.
อ่า
Oh, is that
อุ้ยเหี้ยกูมิวก่อนนะไอ้สัสถ้าแพ้นี่กูแตก
Defend your top tower. Where are the reinforcements? The enemy's bottom tower just got condemned.
ถ้าแพ้นี่แม่งดูไม่ได้เลยเลยเว้ย ไอ้เหี้ย support กูมัน ปากตีไปแล้วดิ
I don't want high ground, bro.
ไปเถอะ
I'm coming.
โอ้ อ่า โอ้ย เอ๊ะมันทำอะไรกันวะนะมันลำแล้วมันลำแล้ว ไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนก่อน <laughs> เมื่อกี้มันจะสวยเลยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เว้นฟูมันไปใส่สับกลับมา ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้มีไอ้มีด่ากันชัวร์ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้สโมกแต่ผมรีบไปเลยดีๆนะเมื่อกี้โรชามันไม่ได้ตีผมแล้วมันไม่ไอ้บิงกูดาวสวยอยู่สวยอยู่
Well, well, well. Enemy's middle tower is gone.
มานาไม่เคยพอเลยเว้ย อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออช่วยด้วย อ่ะอ่า ไอ้เหี้ยมึงเอาตัวรอดกันเองไอ้เหี้ย กูเป็นยังไงมึงก็ไม่สนละไอ้เหี้ย
Not stand in my presence.
ไอ้สัส พวกมึงเอาตัวรอดกันเองอะไม่โคตรแบบบัดซบเลยเฮ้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 ย
Roshan has fallen to Radiant.
ไลออน ไลออนไลออน
Taken before my time.
ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย
Help!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบ
Radiant's courier is dead.
มี บี เค บี แต่มันไม่มีกอสเต็งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวัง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  มันมุดแล้วมันมุดแล้ว
I got B K B, bro. Can fight.
กูแค่อีกนิดเดียวกูก็ได้ บี เค บี เว้ย โอ้ยมันตามมันตามมันตามสเวน โอ้โห
Your top tower is under attack.
เอากูไปด้วยเอากูไปด้วยกูอยากได้
Courier has been killed.
กูอยากได้ damage เอากูไปด้วย
Courier Your top tower is under attack.
Generally the other way around.
คือผมแม่งตายรัวๆจนแบบตังแม่งตาม support ไอ้เวลแม่งตาม support อะ
The enemy's middle barracks has fallen. Double damage.
โอ้ย delete เลยไอ้เหี้ย
Dire just fortified. Your top tower is under attack. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's bottom tower.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้เฮ้ยมันมันก็ใช้ skill ได้นะเว้ย โอ้ย โอ้กูจะตายให้ได้เลยอ่า
The enemy's bottom barracks has fallen.
Well played, boys.
Ha ha! Pay up, Jax!
ฮ่า
There goes the enemy's bottom barracks.
ขอบคุณนะที่แบกไอ้เหี้ย
Radiant just fortified.
ฮ่า
Where's the enemy's middle tower? I know, Jax. I was just...
เวลผม นำ support เอ้ยเวลผมตาม
Your team missed that.
support อะไอ้เหี้ยคือตายเอาตายเอาบ้าไปแล้วอืม จี จี ครับผมไม่มีอะไรได้แหละคือก็ไม่ค่อยได้เล่นแอคแหละคือไม่รู้ว่าเขาออกของยังไงยืนเลนยังไงก็ตายในเลนไปเยอะอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวมั้งแต่ก็ผ่านมาได้เว้ยเพื่อนเพื่อนในทีมเล่นดีอ่ะโอ้เขามากันเป็นตี้กันหมดเลยเขาคุยกันทั้งทีมไม่เฮียกูอยู่คนเดียวกูอ่าไม่เป็นไรครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย